มีนกฝาด ของฝาดมันจะไม่อร่อย
เลโก้มาเอาเช้านี้นะฮะ เราออกเดินทางมีภารกิจนะฮะ อยู่ก็ง่วงมากนะฮะง่วงมันไม่ได้นอนอีกนะ เดี๋ยวเราจะไป กินกาแฟนะฮะ วันเวฟยา โอเคนะฮะ ถึงแล้วนะครับทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกับเจ้าของร้านสเปโก้มครับโอ้โห
เฮ้ยมาจากไหนยังไงแบบไหน
ง่วงมากเลยวันนี้นี่แบบ
มันต้องเป็นกาแฟเอาแบบเพียวๆเป็นเมกาโน่
อ่าใบยออยากจะให้ดีที่เขาพูดถึงเมนูอะไรมากที่สุดแบบทำให้ทำให้กินหน่อยได้ไหม
ที่นี่นะก็จะเด็ดมันจะมีอยู่เมนูหนึ่งที่เด็ด
เมนูอะไร
เมกาโน่แถมนุโมะ อ่ะเอาแบบนี้เลยเมกาโน่เอาเป็นคั่วกลางนะรับรองตื่น
อ่ะ เออตื่น
เดิน
ตื่นแน่นอน
ถ้าไม่ตื่นนี่แถมนุโมะอีกตัวนึง
โอเคฮะเดี๋ยวดูไปพี่ทำกาแฟอยู่ฮะตอนนี้ เพื่อรสชาติกาแฟ
Duk makan hok lemak tu.
One way นี่เมนูแรกคือ
เมนูแรกคืออเมริกาโน่
คั่วอะไรเนี่ย
คั่วกลาง
คั่วกลางอือไหนลองชิมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
คั่วกลาง ลองชิมดู
จะแบบ
อ่ามันจะมีเปรี้ยวขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็มันจะสดชื่นจืดขึ้นไป
ว้าวมาก ใช่ โอ
อันนี้มันคือคั่วกลางไง
้ แบบไปเมนูที่สองเลยแบบ
นมนี่เราเป็นลาเต้มา คือทีเด็ดเนี่ยอยากอยากโชว์นะ
อ่า
ไอ้เครื่องนี้
เครื่องนี้
ดี ไอ วาย เอง
ดี ไอ วาย เอง โอ้มีแบรนด์ร้านด้วย
ใช่ใช่มันทนกว่าไอ้ที่ซื้อมา
เออต้นกว่าเออ
ก็เลยใช้มาตลอด
ไม่เหมือนใครใช่ไหมแบ
ไม่มีใครมีชิ้นเดียวในโลก
อ่าแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนด้วย วิธีการกินลาเต้ที่ถูก
มันมันก็ขึ้นอยู่กับบางคนบางคนก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ซดทีเดียว
อ่า ใช่แต่ถ้าสายแบบสายสายชิมกาแฟเขาจะไม่เขย่า
อ่า เขาจะชิมนมไปด้วยชิมกาแฟไปด้วย
อ่า เขาเขาจะดึง
ดึง
เขาจะดึงดูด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 
อ่าใช่ ดึงดูดดึงดูดเอ้ย สะกิดสักหน่อยก็ดี
เข้าใจคนแก่ไม่เจอกันนาน
เออได้มันแบบ คุณผู้หญิงทานได้ไหมเนี่ย
ใช่
เออพวกเราสายแบบเข้มข้นเมนูต่อไปครับ
เอาเป็นคาปูก่อนไหม
อ่าครับปูชิโน่นี่
อ่าคาปูก่อน คาปูชิโน่มันก็จะหลักการคล้ายๆนี้
คาปูชิโน่แบบ โอ้โหทุกคนเคยดูไหม กาแฟดูกาแฟนี่นมชั้นกาแฟ แล้วก็ฟองนม
อ๋อ
เนี่ยวิธีการกินของเรานะดูเราเราจะลองกินอย่างนี้ก่อน
ลองซดฟองกัน
โอ้ อันนี้ชัดเลย ถ้าผมนะ
อ่ะฮะ
ผมกินคาปูถ้าคาปูมาทรงนี้จัด โอ้มันเป็นศิลปะนะ เท่มากโอ้โห
ใครวาดรูปครับ
เมนูต่อไปครับอายุ
เอาเป็นกำลังถกเถียงกันอยู่
อ่ากำลังถกเถียงกันอยู่คือใคร
คือมันคือเอสเย็น
เอสเย็น
เขาว่ากันว่าเอสเย็นไม่มีในโลกแต่เมืองไทยมันมี
อ่าแล้วใบยอมีไหม
มีพวกกูแดก เราจะมาตั้งโจทย์กันเองว่าคนกินเอสเปรสโซ่เนี่ย
เออ
กินเอสเปรสโซ่ช็อต
เออ
จะเป็นคนที่ชอบกินกาแฟแบบดีดๆเราไปเน้นที่ช็อตกาแฟเราจะเพิ่มช็อตขึ้นมาเป็นสามช็อตจากปกติ
โอ้โห เล่นกาแฟสามจอดเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าเราเราไปตีโจทย์ไปว่าคนกินเอสเนี่ยเขาอยากกินกาแฟที่มันเยอะๆกว่านม
โอ้โห เออเออต้องลองต้องลองไป
ตีโจทย์เอง ต้องลองนะ
ผมผมไม่เคยเจอเอสอย่างนี้อ่า
มันเดิมชิมอันนี้ช็อตกาแฟด้านบนเต็มๆเลยนะอันนี้คือช็อตกาแฟ ลองดูดเหมือนลาเต้เมื่อกี้
โอ้โหแม่คือใครถ้าใครโดนแก้วนี้นะผมว่านะ รับประกันว่าบีบโน
บีบนม
ไม่เล่นจัง
ไง
เฮ้ย ชอบจริงๆนมข้างล่างมันมันมันหวานจนแบบถ้าใครกินกาแฟเฮ้ยต้องหนีนม
หนีนม
พอเราหนีนมดูดขึ้นมาปุ๊บเจอกาแฟสามช็อต
เจอเจอช็อตกาแฟเยอะกว่า
โอ้ โห
ไง
นี่นี่นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อ่า
One way โอเคนะเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะว่าแรงบันดาลใจของใบยอที่ทำร้านฟาซิโต้
เจ ฟอ Falsetto เดี๋ยว
ให้ใบยอแนะนำเลยครับ
ขออนุญาตถอดนะเพราะว่าเราผ่านมาตรการเรียบร้อยแล้ว
ได้ครับโอ้ตึ้งตึ้ง
จริงๆหล่อไหม ถ้าผมชื่อก็อับดุลรอมัน
ครับ
ซาลามุครับเจ้าของร้านกาแฟชื่อ Falsetto อย่าถามมันคือภาษาอะไรเพราะกูก็ไม่รู้ มีความหมายอยู่ว่ามันจะเป็นชื่อเรียกของประเภทเสียง
อ๋อ
มันจะเป็นเสียงเสียงแปลกเสียงปลอมเสียงสูงผิดปกติเสียงอะไรพวกนี้
อ๋อความหมายคือเป็นเสียงผิดปกติ
ผิดปกติ
โอ้โหร้านนี้ก็เลยจะผิดปกติ
ผิดปกติไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา
แล้วมันมีคำพูดหนึ่งแบบอ่ะ be a voice not an echo คือ
อ่ะเราพอพอเรามีชื่อร้านแล้วเราเราก็อยากมีแบบคำเท่ๆสักประโยคนึงก็กำลังคิดดูว่าคุยกับเพื่อนๆคำไหนดีที่มันเกี่ยวกับเสียงเสียงนี่แหละพอเราพื้นเพมาจากการทำงานของเราคือทำงานเรื่องเสียงผมจะเป็น
อ่ะ
sound engineer
ไม่ไม่ธรรมดานะทุกคน เครื่องเสียง วิศวะเครื่องเสียง
Sound engineer วิศวะเครื่องเสียงเอามันยา ก็เห็นคุมมิกเซอร์อะไรพวกนี้
อ่าโอเค
แต่ทีนี้พอจะเปิดร้านก็นั่งคุยกับเพื่อน ว่าเอ๊ะ จะทำชื่อร้านอะไรดี
อ่า
ชื่อร้านอะไรดีที่มันจะให้ดึงดึงความเป็นเราออกมา
อ่า
ดึงดึงความเป็นตัวเองว่าเฮ้ยพอเขารู้ว่าชื่อนี้มันเกี่ยวกับเสียงนะมันเกี่ยวกับที่เราที่เราทำอยู่
แบบเป็นเสียงผิดปกติอืม
ทำไมต้องเป็นเสียงผิดปกติ
ทำไม
เพราะเรามันก็ไม่ได้ไม่ได้ปกติ จริงไหมและก็อีกอีกอย่างหนึ่งมันเป็นตัวตัวตนอีกอีกบทหนึ่งแล้วก็คือเราก็ทำงานในพวกช่วยเหลือของกลุ่มประชาสังคม
อ่า
ก็มันคือกระบอกเสียง
โอ้ โหหล่อหล่อทันทีเลยหน้ามันขึ้นรุ้งเลยนะ
ใช่ไหม อ่าหล่อมาก ที่มันมันกลายเป็นร้านกาแฟมันก็คือจุดสำคัญก็ไอ้โควิดนี่แหละตัวดีโควิดมามันทำงานไม่ได้
ไม่มีงานแต่งไม่มีงานโอ้โห
ล้ม ไม่มีทุกอย่าง ล้มระเนระนาดเลย
โครมลงเลย
ดาวลงมา
โอ
จนกระทั่งว่าความรู้สึกเราก็ดาวลงมาด้วยนะ
้ โอ
เพราะจากคนที่เคย
้
ไปเจอคนนู่นนี่นั่นออกไปทำงานนู่นนี่นั่นเจอคน
เออเอออืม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 
พูดคุยกับคนตลอด
อืม
อ่าอันนี้เนี่ยมันคือจุดจุดพลิกผันที่จะมามาเป็นร้านกาแฟเราอยากเยียวยาตัวเองด้วย
โอ้โห ฮีลลิ่งต้องเยียวยา
หายไปคือแบบไม่รู้ทำอะไรเลยคือนั่งอยู่ที่บ้านบางวันนะมองหน้าลูกน้ำตาตก
อืมอืม โอ้โห นะ
ไม่มีงานงานถูกยกเลิกหมด
ไม่มีงาน อื
และภาระแล้วก็มีไงเรามีลูกต้องดูแล
ม อืม อืมอืม
อ่ะ ก็ว่ากันไปอ่ะนะอ่ะส่วนเศร้าทิ้งไป
อืม เออเศร้าที่ไป
ไป
อะไรภาระอะไร
ใจเย็นนี่ผมอยากขายกาแฟต่อ
แล้วจุดจุดเริ่มต้นที่แบบ ไปเห็นอะไรมาหรือแบบรู้สึกว่าเราไปแนวกาแฟนี่ได้
คือเรามันคนกินกาแฟพอเราได้รู้จักกาแฟสดแล้วก็ติดกาแฟสดมาตลอดื
อ ม
สิบปีได้แล้วมั้งเกินสิบปีแล้วที่กินกาแฟสดมา
อืม อ่าอ่าอ่า
และจุดเริ่มต้นที่ว่าเรามารู้จักทำความรู้จักกับกาแฟจริงๆจังๆอ่ะมันก็มาช่วงโควิด
อืม อืม
ที่ เราจะเดินไปซื้อกาแฟทีจะต้องตรวจนู่นนี่นั่นต้องเข้าแถวต้องอะไรแล้วเรากินกาแฟวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองแก้วอ่ะ
โอ
ต้องเข้าไปที่ร้านส้องครั้ง
โอ้
มันรู้สึกว่าลำบากกับตัวเองก็เลยศึกษาพวกกาแฟชงเอง
อืม
พวกกาแฟดงกาแฟดริปสาย slow bar เพื่อจะมาชงเองที่บ้าน
เออบ้า อืม
เพื่อสะดวกไม่ต้องไปที่ร้าน
อืม
อ่าก็ พอมาชงปุ๊บเราก็ได้ได้รู้จัก อีกโลกหนึ่งของกาแฟที่เราเคยกิน
อืม
อ่ามันเป็นการเปิดประสบการณ์เราแล้ว
อืม
คือเราเคยกินแบบกาแฟเข้มแบบถึงขั้นว่า ร้านสะดวกซื้อแรกๆที่มีกาแฟสดน่ะ
เออ
เราไปสั่งและเด็กชงกาแฟไม่กล้าชงให้
โอ้สั่งยังไงครับแม่
อเมริกาโน่เย็นไม่หวานเพิ่มช็อต
โอ้
น้องก็ถามว่าแบร์เอาจริงเหรอ
<laughs>
คือ จริงๆนะแบร์แบร์เอาจริงๆใช่ไหม
เออเออ
ไม่หวานจริงๆใช่ไหมสักหน่อยนึงไม่มีไม่เอาแต่พอเรามารู้จักไอ้พวกกาแฟแบบที่เป็น
อืม
specialty พวกนี้ที่เป็นแบบรูปแบบหลากหลาย
อ่า อืมแบบพิเศษแบบนี้
เฮ้ยมันรู้สึกว่า มันไม่ใช่มีแค่นี้ว่ะ
อืมมันมี
มันมีมันมีอีกเยอะอ่ะมันมีแบบ
อืม
เฮ้ยกาแฟอะไรวะมีรสรสชาติผลไม้อ่าเริ่ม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 มีคำถามขึ้นมากับตัวเองแล้วเริ่มเริ่มสนุกแล้ว
อ่า อ่าเริ่มสนุกละ
อ่าเริ่มค้นหาเริ่มหาเริ่มแบบเอ้ยหาตัวนู่นนี่นั่นซื้อนู่นนี่นั่นซื้ออุปกรณ์ดริปปง
อืม
dripper จนแฟนบ่นว่ามึงจะซื้อเยอะไปทำไมวะคือมันด้วยความว่าเราอยากลอง
สาย ใช่
อยากลองอะไรคืออ่ะเขาว่า dripper ทรงคางหมู
เออ
รสชาติจะเป็นอย่างนี้นะอ่ะก็ลองซื้อมาลองทำลองชง
อื มอืม
ก็ลองมาเล่นดู
แสดงว่าเบโยผ่านการทดลองอุปกรณ์กาแฟหลากหลายด้านมาก
สองลังใหญ่ๆ
<laughs> สองลังใหญ่ๆทุกคนครับอย่าไปลองอย่าไปลองตามอุปกรณ์ของเบโยนะ มาซื้อกินง่ายมาซื้อได้ไม่โย
มาซื้อเถอะ
<laughs> มาซื้อ
จุดนั้นก็เริ่มที่ว่าแบบเออเราเราเริ่มสนุกกับมันแล้ว
อืม
เราเราใช้แบบว่าเรากินมันยังไงแล้วก็ ทำมันออกมาอย่างนั้น
ทำจริงแก้วกี่บาทเบาๆแก้วกี่บาท
สี่สิบห้าบาท
อเมริกาโน่สี่สิบห้าบาท
ครับอาราบิก้าล้วนฮะ
อะไรโอ้ มาชะล้อ สี่สิบห้าบาทอย่าพูดดัง
เดี๋ยวคนรู้ เดี๋ยวคนรู้
<laughs> สี่สิบห้าบาททำจริงอยู่ได้เหรอ
มันมีกำไรอยู่ไหมมันก็พอมีมันก็ไม่ได้แบบขาดทุนเพิ่มอย่างแค่เรากำไรเอาไม่มาก
เออ เออเออเออ เออ
พอพอเราคำนึงว่าให้ทุกคนต้องเข้าถึง
อืม
ต้องต้องสามารถเข้าถึงได้ทุกระดับชั้น
อืม
ถ้าเราปรับลดราคาที่มันต่ำกว่านี้เราก็อยู่ไม่ได้
อ่า
คำนวณว่ามันต้องอยู่แค่นี้แหละ
อ่าดิฟอ่าดิฟก็มีโอเค
จิบก็พอทำได้
อ่า
แต่ทำในสไตล์เรา
อ่าตามสไตล์
สไตล์คืออาจจะไม่โดนใจ นักชงหลายๆคนแต่คือมันโดนใจเรา
อืม
คือเอาแต่ใจเอาง่ายๆเอาแต่ใจ ร้านนี้เอาแต่ใจ
เออนะ
กินแบบไหนแล้วก็จะทำแบบนั้นให้กิน
เป็น signature นะนะ
คิดว่าเราก็อยากอยากจะมี space space หนึ่งไว้เป็นที่มาพบเจอกัน
คือต้องเจอผู้คน
อ่าต้องเจอผู้คนถ้าไม่เจอแล้วมันรู้สึกว่ามัน down ขึ้นมาเยอะความคิดแล้วก็ความรู้สึกเราเองคือ
อืม
down ลงไปแล้วก็บังเอิญฟิตไงเคยเปิดร้านเรามีความรู้เรื่องร้าน
อ่า อ่า
อ่ะเรามาเปิดร้านกันไหม
เออโอ
แล้วก็มาทำร้านตรงนี้คือพยายามหาที่ที่ว่าเราลงทุนได้น้อยที่สุดเพื่อจะให้เรามี
้
space ขึ้นมาได้อุปกรณ์ที่ใช้
ประโยชน์นะ อืม
เอาอุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะวาง mix โต๊ะวางอุปกรณ์แล้วก็พวก
เออใช่
rack พวกตู้ rack ใส่ของ rack ใส่ไฟ rack ที่เรามีอยู่แล้วก็มาแปลงเอามาเป็นบาร์แล้วก็
โอ้เหรอ
be a voice not an echo ที่ถามเมื่อสักครู่เนี่ยไอเสียงจริงอ่ะมันก็ย่อมดีกว่าเสียงสะท้อนถ้าคุณอยากจะรู้จักืเราเนี่ย
อ่า อ ม
แล้วก็มานั่งคุยกันสิมานั่งเจอกันสิ
ยอด เออมาเจอตัวจริงแล้วนะ
เออมาเจอตัวจริงเลยไหมเอออันนี้เราตีความของเราเองนะ
เออ
ไม่รู้ความหมายเขาจริงๆเขาจะตีความยังไงอันนี้มันก็สุดแล้วแต่คนที่มันจะเอามาใช้ไง ก็บอกแล้วว่าเอาแต่ใจ
โอเค
มันก็กลายเป็นร้าน Falsetto จนถึงปัจจุบันนี้
Falsetto ทุกคนนะ
ใช่มาเปิด
จำอ่าน Falsetto
Falsetto นะ
Falsetto สุดท้ายนี้เมโยอยากจะฝากอะไรถึงผู้ชมของ One Way
ถ้าอยากทำอะไรลงมือทำอย่าฟุ้งอย่าคิดมาก
อืม
คือถ้ามัวแต่คิด
อืม
มันก็ไม่ได้หรอกทำเท่าที่มี
ทำเท่าที่มี
อย่าคิดว่าเราต้องพร้อมก่อนถึงจะทำ
อ่า
อย่านะอย่านะคือ
โอเค
ลงมือไปเลย อย่าอย่าเสียดาย
นะฮะ
ถ้ามัวคิดก็เสียเวลาคิดว่ามันต้องพร้อมรอวันพร้อมก็เหมือนแต่งงานเหมือนกันใช่ไหม
นี่
แต่งแม่งมาแล้วก็ค่อยมาหากัน
อ้าวอาเจ
จ้า สองหัวดีกว่าหัวเดียว
อ่า
ก็เหมือนเราอยู่ที่นี่
ถ้ามีสามสี่ก็ดีกว่านั่นแหละ
สามสี่หัวมันขาดกว่า
โอเคครับสนุกสนานครับก็ร้านนี้ก็บาริสต้าเบยอก็เป็นกันเอง
ใช่
สนุกสนานนะเพราะ
ลองมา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 ชิมกันดู
อ่า หลายๆคนบอกว่าน้องๆที่มาที่นี่ก็จะคุยปรึกษาชีวิตเป็นพื้นที่ที่แบบอยากทำงานอยากทำนู่นอยากทำนี่ก็จะปรึกษาเบยอนะฮะโอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะรีวิวร้าน
ได้ อ่า
Falsetto Bistro ของเบยอแล้วก็ไปฟิตนะที่เป็นบาริสต้าสองคนนะฮะเป็นกาแฟที่
เอาแต่ใจ
แต่ผมพูดตรงๆนะว่าเราได้มากกว่าคาเฟอีนแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เบยอแล้วก็ฟิตนะฮะมาชิมกาแฟกันแล้วก็มาพูดคุยกัน
พูดคุยกันมาเจอกัน
มาพูดคุยกัน
Be a Voice Not an Echo มาเจอกันนี่น้ำเปล่าเลี้ยงฟรี
เออ น้ำปลาเรื่องฟรี
เลี้ยงฟรี
อ่าอ่าวันเวรีวิววันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะฮะโอเคสมัยกุ้งครับ
สลาม
โอเคยา